กรณีสองสามีภรรยาที่ถูกฆ่าที่ไต้หวันแล้วมือฆ่าก็คือในหวังหนีกลับมาที่ไทยตอนนี้ยังจับไม่ได้พี่ชายของล่ามมี่ผู้หญิงที่ถูกฆ่าเอาคลิปเสียงมาให้เจ้าหน้าที่ครับบอกเป็นคลิปของในหวังสารภาพกับเพื่อนว่าลงมือฆ่าสองสามีภรรยาจริงไปอ้างว่ามันเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ และแรงงานเถื่อน ตัวพี่ชายของล่ามมี่ยืนยันว่าที่หวังฆ่าน้องสาวตัวเองเพราะเรื่องหนี้สินยี่สิบล้าน ในจำนวนนี้มีเงินที่ยืมไปจากน้องสาวก็คือล่ามมี่อีกสี่ล้านบาทคลิปเสียงเนี่ยมีนะฮะแต่ยังเปิดไม่ได้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวโดนฟ้องฮะ
ในคลิปเสียงเนี่ยมันมาบอกว่าผู้ น้องสาวผมผู้เสียชีวิตน่ะ เป็นคนทำ เป็นคนทำเป็นคนสั่งการ ก็คือพูดง่ายเป็นเจ้านายเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าเป็นมาเฟีย คลิปเสียงตัวนี้คือผู้ต้องหาเป็นคนอัดเองนะไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ใครคนอื่นเลย นะฮะ ก็เลยว่าจริงๆคลิปเนี้ยผมว่านักข่าวหลายๆท่านพี่ๆหลายๆท่านคงได้แล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือขออนุญาตนะฮะก่อนจะลงนี่โทรมาหาผมก่อนเนอะ เพราะผมจะบอกว่าคลิปไหนที่เป็นการใส่ร้าย แล้วก็ผมจะเป็นพยานด้วยแล้วเรื่องนี้ผมจะฟ้องด้วย
ยังตามจับกุมตัวไม่ได้นะครับในหวัง